สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ปอนกับพาเพื่อนมาเที่ยววัดเจ็ดยอดเชียงรายอีกครั้งหนึ่งเนาะไปเข้าไปด้านในกันเลย นี่ ด้านหน้าก็จะมีเขียนแผ่นป้ายชื่อนะครับเนาะ องค์พระประธานอยู่ด้านในนะครับ นี่ ใครผ่านไปผ่านมาเชียงรายก็มาแวะเที่ยวได้นะครับ วัดเจ็ดยอดเชียงรายเนาะ ด้านใต้ขององค์เจดีย์นะครับ ก็จะมีองค์พระนอนเนาะ นะครับ นี่ องค์เจดีย์นะครับมีทางขึ้นนะครับ แต่คราวนี้ปอดไม่ขึ้นเนาะ ใครผ่านไปผ่านมาก็มาเที่ยวแวะเที่ยววัดเจ็ดยอดเชียงรายได้นะครับ วันนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนเนาะสวัสดีครับ